ส่วนค่าโดยสารนั้นก็อาจจะปรับเปลี่ยนได้ในบางเส้นทาง ไม่จำเป็นต้องจ่ายสิบบาทตลอดทั้งวัน สามารถให้ผู้มีรายได้น้อยและใช้รถเมล์ในเส้นทางที่ไม่ยาวมากจนเกินไปเลือกใช้ได้ เช่นมีบ้านอยู่ปากเกร็ดแต่มาทำงานที่หลักสี่ใช้รถเมล์แค่ไปและกลับสองครั้งในวันเดียว แบบนี้ก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายถึงสิบบาทก็ได้ ในชั่วโมงที่ไม่เร่งด่วนเช่นตั้งแต่ห้าโมงเช้าถึงสามโมงเย็นก็ยังสามารถจัดให้มีรถเมล์ที่วิ่งระยะยาวได้อีกในบางเส้นทาง เช่นจากรังสิตวิ่งไปขนส่งสายใต้หรือไปเอกมัยก็ยังทำได้ เมื่อคนหันมาใช้รถเมล์มากขึ้นและรถไม่ติดรัฐก็จะไม่ขาดทุน จะมีเงินเหลือไปสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินได้และนำเงินส่วนหนึ่งไปสร้างสะพานลอยข้ามทางแยกและถนน และจัดสร้างให้มีหลังคาตามทางเดินหรือทางแยกที่คนต้องเดินไปต่อรถ เพื่อไม่ให้ร้อนแดดหรือต้องเปียกฝนตอนฝนตก การขึ้นลงรถเมล์จากอีกสายหนึ่งไปยังอีกสายหนึ่งนั้นผู้คนก็จะได้รับความสะดวกและปลอดภัย หากไม่ได้รับความสะดวกและปลอดภัยคนก็ไม่อยากลงไปต่อรถสายอื่นตรงจุดนั้นๆ เธอเขียนครบตามที่เราบอกหรือยัง ลองกลับไปอ่านตั้งแต่ต้นอีกทีสิ เขียนครบแล้วครับผมตอบ ดีแล้ว เมื่อท่านที่มีคุณต่อแผ่นดินมาพบเข้า ท่านจะเข้าใจได้ดีกว่าเธอ ท่านจะสามารถแก้ปัญหาต่างๆทั้งหลายได้ เราเป็นแต่เพียงช่วยท่านในบางครั้งคราว เธอยังมีความสงสัยอะไรอีกหรือไม่ ตอนที่แล้วผมได้เขียนเรื่องน้ำเน่าเสียไป ถูกต้องหรือไม่ ท่านตอบว่าเธอทำถูกแล้ว แต่การจะย้ายชุมชนแออัดไม่ให้ปลูกสร้างรุกล้ำลำคลองนั้นต้องมีสิ่งล่อใจให้พวกเขา เช่นเราต้องสำรวจดูว่าพวกเขามีกี่ครัวเรือนแน่ แล้วหาที่ดินที่ว่างเปล่าที่ใดสักแห่งจัดสร้างบ้านพักชั่วคราวให้พวกเขาได้ย้ายไปอยู่ก่อน แล้วค่อยจัดการรื้อถอนสิ่งที่ปลูกรุกล้ำลำคลองออกไป แล้วสร้างขึ้นมาใหม่แล้วปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้สวยงาม ไม่ให้มีการรุกล้ำลำคลองอีก และให้เขากลับเข้ามาอยู่อย่างเดิมหากเขาต้องการ ค่อยๆปรับปรุงทีละชุมชนเพื่อให้เป็นตัวอย่างที่ดีกับชุมชนแออัดอื่นๆ จะได้ไม่มีการประท้วงหรือขัดขวางการทำงาน การเวนคืนที่ดินอาจแพงกว่าการสร้างบ้านให้พวกเขาอยู่ใหม่อีก ในกรุงเทพมหานครนั้นยังมีที่วัดและที่ของหน่วยงานราชการอีกมากที่ให้ประชาชนเช่าอยู่มานานมากเกิน ยี่สิบ ปีแล้ว บางคนมีลูกหลานออกไปตั้งถิ่นฐานที่อื่นจนร่ำรวยแล้วก็ยังไม่ยอมย้ายออกไป อยู่จนกลายเป็นชุมชนแออัดมีสภาพเก่าเสื่อมโทรม เจ้าของไม่สามารถปรับปรุงพื้นที่ได้หรือทำให้สวยงามได้ แบบนี้ก็ต้องไปสร้างที่อยู่ใหม่ชั่วคราวให้พวกเขาก่อน แล้วปรับปรุงของเดิมหรือสร้างขึ้นมาใหม่ให้ดูสวยงามเป็นที่น่าอยู่ แล้วให้พวกเขากลับเข้ามาใหม่หากพวกเขาต้องการจะอยู่ที่เดิม เธอเขียนแค่นี้แหละจะมีคนเข้าใจเอง และเธอก็พ้นโทษแล้ว เธอกลับไปเขียนเรื่องราวของเธอต่อได้แล้ว ผมถามต่อว่า ครั้งนี้ผมเขียนเรื่องยาวมาก เกรงใจคนอ่านและท่านเจ้าของเว็บไซต์เขานะครับจะทำอย่างไรดี ท่านตอบว่าเธออย่าวิตกเลย เธอเขียนเรื่องแม่ยอดหญิงสยามให้จบก่อน แล้วเราจะบอกความลับให้ ผมถามว่าความลับอะไรหรือ เธอเขียนก่อนสิ ได้ครับ ผมจะพาท่านทั้งหลายไปเที่ยวพม่าต่อเลยนะครับ เดี๋ยวท่านทั้งสองจะได้บอกความลับให้เราทราบกัน ระหว่างที่ผมนั่งอ่านหนังสืออยู่นั้น เจ้าของโรงแรมก็เดินมาหาผมและถามผมว่า อยากไปเที่ยวพระราชวังเก่าหรือไม่ ผมรีบตอบด้วยความดีใจว่าอยากไปมาก เขาเรียกลูกสาวทั้งสองมาและก็บอกให้ลูกสาวทั้งสองพาผมไปเที่ยวในพระราชวังเก่านั้น เธอทั้งสองก็ขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ เจ้าของโรงแรมบอกให้ผมไปเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่เหมือนกัน ให้แต่งตัวแบบคนธรรมดาและหารองเท้าแตะของพม่าที่ทำจากหนังวัวมาให้ผมใส่ เมื่อลูกสาวทั้งสองของเขาแต่งตัวเรียบร้อยแล้วเดินลงบันไดออกมาหาผมผมก็ต้องตกตะลึง เธอทั้งสองแต่งตัวเหมือนเมื่อคืนนี้ตอนที่ไปเคาะห้องผมไม่มีผิดเลย หัวใจผมเต้นตุบๆแต่ไม่กล้าพูดออกมา ผมหยิกแขนตัวเองดูว่าผมได้ฝันไปอีกหรือเปล่าจนผมสะดุ้งเจ็บ มีรถมาจอดคอยอยู่หน้าโรงแรมคันหนึ่ง คงเป็นเจ้าของโรงแรมได้เตรียมไว้ให้ มีคนขับมาพร้อม เธอทั้งสองชวนผมเดินไปขึ้นรถ ตลอดทางเธอก็ชวนผมคุยไปตลอดทาง รถวิ่งผ่านหน้าเจดีย์พระเจ้าบุเรงนองมาก็ถึงแล้วใช้เวลาแค่สิบนาทีเอง หน้าประตูทางเข้ามีทหารเฝ้ายามอยู่สองคน ทหารเดินมาดูเราที่รถแล้วก็ส่งภาษาพม่าให้กัน หน้าประตูทางเข้ามีป้ายเขียนเป็นภาษาอังกฤษและภาษาไทยกำกับไว้ว่า ห้ามเข้ากำลังปรับปรุงซ่อมแซมอยู่ แต่เราก็ผ่านเข้ามาได้ รถเข้ามาจอดหน้าซากปรักหักพังคล้ายๆกับโบสถ์หรือวัด ผมมองไปรอบๆบริเวณ พื้นที่ทั้งหมดไม่ใหญ่มากนัก มีซากโบราณเก่าอยู่ สามสี่ แห่ง มีสวนดอกไม้อยู่หย่อมหนึ่งไม่ใหญ่นัก มีดอกกุหลาบและดอกไม้อื่นๆอีกหลายชนิด มีผู้ชายวัยกลางคนคนหนึ่งกำลังทำสวนถางหญ้าอยู่ เธอทั้งสองพาผมเดินไปที่ชายคนนั้นและแนะนำให้ผมรู้จักว่าชายคนนี้เป็นลุงของเธอ ทั้งสองรับจ้างดูแลสวนดอกไม้และทำความสะอาดในพระราชวังแห่งนี้อยู่ เธอบอกผมว่าลุงของเธอรับจ้างทำงานในพระราชวังแห่งนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว คุณลุงคนนี้ก็มีท่าทีแปลกๆเมื่อรู้ว่าผมเป็นคนไทย แกก็ดีใจใหญ่เลย ชวนกันหาที่ร่มๆนั่งคุยและรับอาสาจะพาเที่ยวในบริเวณพระราชวังให้ทั่วเลย ผมคิดอยู่ในใจว่าในนี้เองก็ไม่เห็นมีอะไรมาก คุณลุงเล่าให้ผมฟังว่าเล่าเป็นภาษาพม่าแต่เธอทั้งสองแปลให้ผมฟังอีกทีหนึ่ง คุณลุงเล่าว่าในพระราชวังแห่งนี้มีแกคนเดียวเท่านั้นที่เข้ามาทำความสะอาดได้ นอกนั้นแล้วหากคนอื่นจะเข้ามาช่วยแกทำหากแกไม่อนุญาตแล้วก็เข้ามาไม่ได้ ทางรัฐบาลเคยส่งทหารมาช่วยกันทำความสะอาดแต่ทหารแต่ละคนก็มีอันเป็นไปเกือบทุกคน บางคนก็เป็นบ้าบางคนก็เป็นไข้รักษาไม่หายต้องมาทำพิธีขอโทษในนี้จึงจะหาย แต่ละคนจะเจอผีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งคนพม่าที่นี่รู้กันดีว่าเป็นใคร เมื่อคุณลุงพูดแล้วก็หันมามองหน้าผมถามผมว่าอยากรู้ไหมว่าเป็นใคร ผมถามว่าเป็นใครหรือ เขาตอบว่าคนพม่าเรียกเธอว่าควีนยูเรีย ชื่อพม่าเต็มๆคือมีนพยาปหยินมยูเรีย แปลว่าพระราชินีของพม่าที่เป็นคนไทย หรือมาจากเมืองไทยหรือเมืองยูเรีย คำว่ายูเรียคนพม่าใช้เรียกคนไทยว่าคนยูเรียเป็นภาษาเดิมของคนพม่าในสมัยก่อนนี้ จำไว้นะครับท่านทั้งหลายเขาเรียกเราว่ายูเรีย คำว่ายูก็หมายถึงอยุธยาหรืออโยธยาเมืองหลวงเก่าของเรา คำว่าเรียก็หมายถึงคนครับ ก็คือคนอยุธยาหรือคนไทยพม่าเรียกคนยูเรียเข้าใจนะครับ คุณลุงแกเล่าต่อไปว่า ในสมัยพระเจ้าบุเรงนอง ได้นำเจ้าหญิงพระองค์หนึ่งมาจากเมืองไทย คนพม่าในสมัยนี้ไม่มีใครรู้จักว่าชื่ออะไรแต่เขาเรียกกันว่าควีนยูเรีย มีเรื่องเล่ากันว่าในสมัยนั้นเป็นที่รักของประชาชนพม่ามาก แต่เมื่อพระเจ้าบุเรงนองตายลงเธอก็ถูกลูกชายของพระเจ้าบุเรงนองฆ่าตายและได้นำศพมาฝังไว้ที่นี่ เมื่อคุณลุงพูดจบก็เดินไปที่ริมกำแพงเก่าๆชี้มือให้ผมดูมีรอยดินนูนขึ้นมา ปัจจุบันอยู่หน้าพระราชวังองค์เล็กด้านทิศเหนือตรงบันไดทางขึ้น เมื่อยืนหันหน้ามองมาทางพระเจดีย์ของพระเจ้าบุเรงนองจะอยู่ตรงขวามือ และปัจจุบันลุงคนนี้ยังมีชีวิตอยู่ยังทำสวนอยู่ในพระราชวังนี้ คุณลุงเล่าต่อไปว่าเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วนี้มีพระรูปหนึ่งมาจากเมืองไทย เข้ามาทำพิธีกับพระพม่าและขุดเอาของบางอย่างไป เมื่อทางรัฐบาลรู้เข้าเลยส่งทหารมาขุดดูอีก และได้นำของบางอย่างที่คิดว่าเป็นของใช้ส่วนตัวของพระองค์ไปเก็บไว้ในกรุงย่างกุ้งที่ใดไม่มีใครรู้ และหลังจากนั้นมาก็ไม่เคยมีใครเจอผีอีกเลย แกเล่าต่อไปว่าปีหน้าทางรัฐบาลมีโครงการจะบูรณะสร้างพระราชวังขึ้นมาใหม่ ตอนนี้สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนที่ผมไปนั้นยังไม่มีการทำอะไรเลย หลังจากนั้นแกก็พาพวกเราเดินเที่ยวจนทั่ว ผมขอให้แกเดินกลับไปที่ฝังพระศพของพระองค์ท่านอีกครั้งและให้แกช่วยอธิบายให้ฟังอีกครั้ง แกอธิบายเพิ่มเติมว่าคิดว่าพระที่มาจากเมืองไทยคงจะมาขุดเอากระดูกของเธอไป เพราะตรงที่ฝังศพนั้นเป็นเจดีย์เก่าเล็กๆ ก่อนที่จะขุดยังมีร่องรอยของเจดีย์ แต่เมื่อมีการขุดเอาของไปก็ไม่มีเหลือให้เห็นแล้ว มีแต่รอยดินที่ถูกขุดขึ้นมา แต่แกก็ยังพบเห็นวิญญาณของเธออยู่บ่อยๆ แกเล่าต่อไปว่าเธอชอบมาเที่ยวอยู่ในสวนดอกไม้นั้น เมื่อใดที่ดอกกุหลาบบานก็จะเห็นเธออยู่บ่อยๆ ผมถามลุงว่าแล้วลุงไม่กลัวเธอหรือ ลุงตอบว่าไม่กลัวหรอก มีอยู่ครั้งหนึ่งแกลืมมาถางหญ้าในสวนนี้เธอก็ไปเข้าฝัน ไปตามที่บ้านให้มาทำสวนบอกให้มารดน้ำต้นไม้ ปัจจุบันสวนนี้อยู่หลังพระราชวังองค์เล็กข้างพิพิธภัณฑ์ ผมถามลุงต่อไปว่าแล้วเจออะไรอีกบ้างหรือเปล่า ลุงหันมามองหน้าผมแล้วก็ยิ้มให้แต่ไม่ยอมตอบ แต่ผมมีความรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างในพระราชวังนี้ พวกเราคุยอยู่กับแกอีกครู่ใหญ่ๆแล้วก็ขอตัวกลับ ก่อนกลับผมให้เงินแกไว้ห้าพันจาร์ท่าทางแกดีใจมากจนบอกไม่ถูก เมื่อขึ้นมาบนรถสาวๆทั้งสองก็บอกผมว่า เงินเดือนแกนั้นพันห้าร้อยจาร์เองผมก็เลยนึกขึ้นมาได้ แต่ก็คิดในใจว่าเงินเดือนแกคิดเป็นเงินไทยก็แค่สองร้อยกว่าบาทเอง ในตอนนั้นแกจะทำอะไรได้มากนักหรือ เมื่อผมให้ไปห้าพันแกก็ต้องดีใจเป็นธรรมดา